ร่วมงานวันนี้
ก็มาร่วมงานครบรอบวันเกิด 12 ปีสยามพารากอนค่ะ
ใช่ครับ 16 ปี
เอ้ย 16 ปีค่ะ
เอาใหม่ใหม่ใหม่ 5 4 3
5 4 3
5 2
2
2 ก็มาร่วมงานฉลองวันเกิดนะคะ 16 ปีสยามพารากอนค่ะ
เป็นไงครับวันนี้เป็นเจ้าหญิงเจ้าชาย
วันนี้มาในธีมเจ้าหญิงเจ้าชายครับ จริงๆก็เป็นช่วงเฉลิมฉลองแหละครับ วันปีใหม่ปกติของเราวันนี้รอบนี้เราก็จะมาเป็นธีมเจ้าหญิงเจ้าชายวันนี้
ซึ่งเจมส์ถนัดมาก
ครับ
แล้วพี่แอนล่ะคะวันนี้สวยสง่ามาก
สวยไหมแต่เดินเหยียบชายกระโปรงแอนตลอดเวลาเลยอะตอนแรกนึกว่าเจมส์ต้องช่วยแอนนะจับมือแอนเดินไปเป็นภาระแอนมาก
ขอโทษจริงๆครับ แต่ว่าด้วยความที่ชุดพี่แอนเขาแบบอลังการมากเลยวันนี้กลุยกายมากครับผม
แต่ชอบค่ะสวยดีค่ะ
ใช่ใช่ครับ
ก็สมกับความยิ่งใหญ่ที่เปิดในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวยมาก
เป็นไงบ้างจริงๆแล้วพี่แอนเป็นความผูกพันกับพารากอน
คือจริงๆกับสยามพารากอนเนี่ยแอนเดินมาตลอดอยู่แล้วอะค่ะ อย่างที่บอกพอมาแล้วมันจบคือครบทุกอย่างก็คือสามารถซื้อทุกอย่างได้ที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ ก็เลยจะมาประจำแล้วก็ของทุกอย่างก็มักจะมีแล้วลงอยู่ที่นี่ตลอดค่ะ
มีโปรโมชั่นลดแลก
โปรโมชั่นก็คือแซ่บๆทั้งนั้นนะคะก็ต้องคอยตามว่ามีอะไรบ้างเพราะเขาจะอัปเดตแบบต่อเนื่องแทบทุกเดือนอะไรเงี้ยค่ะโปรโมชั่นดีโดยเฉพาะสิ้นปีเนี้ยค่ะ จะลดราคาค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ย
ค่ะอาเจมส์นะคะเป็นไงบ้างงาน
ครับผมก็สำหรับสยามพารากอนเอาเป็นช่วงนี้แล้วกันนะครับ คือช่วงนี้เนี่ยวันนี้ที่เห็นกันที่พวกเรามากันเนี่ยผมจะบอกว่ามีจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีโชว์มีกิจกรรมมีของทุกอย่างนะครับที่อยากจะให้ทุกคนได้มาดูมาร่วมสนุกกันมาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กัน
คือจริงๆเขามีจุดถ่ายรูปที่แต่งไว้สวยงามเป็นไฟ
ใช่มีต้นคริสต์มาสด้วยมีไฟ
ใช่
มีการมีโชว์ด้วย
ใช่ ถ้าใครอยากถ่ายรูปทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยแอนว่าที่นี่มีหลายมุมให้ได้ถ่ายรูปเลยอะค่ะ
อ่ะคุยพอแล้วกันค่ะ16 ปีแล้วแต่ก็พารากอน16 ปีแล้ว
ก็ขอให้สยามพารากอนนะคะ ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ให้ความสุขกับคนไทยแบบนี้ หรือแม้กระทั่งคนต่างชาติด้วยนะคะ แบบนี้ไปนานๆค่ะ Happy Birthday ค่ะ
อ่ะเจมส์
ครับผมก็ขอให้เป็นที่เป็นศูนย์การค้าที่ครองใจคนไทยแบบนี้ไปตลอดไปนะครับผมแล้วก็เป็นที่ที่ทุกคนจะได้มาแลกเปลี่ยนรอยยิ้มแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความสุขซึ่งกันและกันนะครับผมก็ Happy Birthday ครับ
เนี่ยพูดถึงละครหน่อยค่ะเขาบอกว่าคุณกรัตพาแฟนเด็กมาเปิดตัว
อ่ะค่ะวันนี้
วันนี้มาจากละครพร้อมกันเลย
คือมีคนคิดว่าเราอะแอบอ้างหรือเปล่าว่าคบแฟนเด็กไม่เคยเปิดตัวเลยอันนี้เป็นครั้งแรก
ค่ะ เออ
งานสยามพารากอนครบรอบ 16 ปี เปิดตัวหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
รู้สึกยังไงคะ มีแฟนที่เป็นแบบผู้ใหญ่กว่าอะไรเงี้ยตื่นเต้นไหม
รู้สึกดีครับรู้สึกตื่นเต้นมากเลยตอนนี้
มองกล้องด้วยสิทำเหมือนโดนบังคับมา
อ๋อครับ
แต่พี่แอนหยิกอยู่ข้างหลังนะหยิกอยู่ข้าง
อันนี้ keep character เหรอ
Keep character โดนหยิกอยู่ข้างหลังครับวันนี้มาเปิดตัวกับ
หลัง กระแส
วันนี้พี่กระ
พี่กรัตครับ
ผู้ใหญ่เดี๋ยวก่อนผู้ใหญ่ดียังไงก่อน
สวยไหมคะ
ผู้ใหญ่ดียังไง ผู้ใหญ่แซ่บยังไง
นอกจากความไม่กล้าพูดเลยอ่ะ
เนี่ยเห็นป่ะเป็นตัวของตัวเองเดี๋ยวนี้
ไม่ได้เลยอ่ะ ครับ
กระแสละครเป็นไงบ้างคะ
โอเค
วันนี้คุณกระหลัดสวยไหมคะ
ค่ะ
วันนี้พี่กะหลัดเขาสวยมากนะครับคือปกติเราจะเห็นพี่กะหลัดเขาใส่สูทอย่างเดียววันนี้ก็มาในธีมเจ้าหญิงนี่แบบผมสะพรึงมากเลยนะพอเขาแต่งตัวเสร็จแล้วแบบผมแบบว้าว
เออ
โอ้ my god อย่างนี้เลยครับ
คือนางหาทางแกล้งแอนตลอดว่าจะเดินเหยียบตรงไหนดีหรือจะแซวเราอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีทางเลยผมบอก
พี่กรัดกับพี่แอนเหมือนกันไหมคะ
ผมว่าค่อนข้างเหมือนนะครับ
<chuckles>
เหมือนยังไงเหมือนยังไง
เหมือนเลยเหรอ
ด้วยความสวย
เออ
ด้วยความแบบเซ็กซี่ด้วยความแซ่บ
อ่า
ผมว่าเหมือนอะไรครับเป็นคนแบบทำงานเก่งเป็นคนแบบว่า ดู active อะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ผมพูดอะไรไปไม่ดีป่ะครับเนี่ย
ดีดี
ทำไมผมดู react แบบไม่ค่อย work เท่าไหร่เลย
เออ
ไม่แต่พี่แอนก็คือตั้งแต่ร่วมงานกันในละครแล้วก็ตอนนี้ก็มาร่วมงานอีเวนต์อย่างงี้กันก็โอเคใช่ไหมกับเจมส์ฮะ
คือแอนน่ะชินแล้วคือแอนแบบก็คิดว่าตัวเองอ่ะสนิทกับเขาพอสมควรเพราะว่าตอนเล่นละครด้วยกันเนี่ย
อ่า
ก็ต้องละลายพฤติกรรมเพราะเขาว่าจะเกรงเราเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเพราะว่าเราโตกว่าเราเป็นรุ่นพี่เขาจะไม่กล้าเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็เปิดเผยว่าเล่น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 กับฉันได้นะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ตอนหลังก็ได้ไหมเจมส์ได้ไหมอะคะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เล่นได้เล่นได้
จริงๆเห็นผลงานออกมาทุกทั้งคู่พอใจไหมคะกับความน่ารักกุ๊กกิ๊กของงานเราอะไร
ดูดิ
feedback ดีไหมครับเป็นไงบ้าง
ละคร
ผมรู้สึกดีใจมากๆนะครับผมคือด้วยความที่คือตอนแรกอะพี่แอนเขาก็บอกว่าด้วยความที่วัยมันต่างกันมากแต่ว่าพอทุกคนดูแล้วอะทุกคนก็เชื่อได้แล้วก็สามารถอินได้อย่างเงี้ยครับผมว่าเราสำหรับผมเองนะครับผมรู้สึกว่าเราก็สามารถแบบทำงานได้อย่างเต็มที่อะไรเงี้ยก็ดีใจ
ก็คือเคยคุยกันว่าแบบ กว่าเราจะเล่นให้คนอ่ะย่อยแล้วเข้าใจว่าเราอยู่คู่กันแล้วมันไม่เคอะเขินอ่ะมันต้องใช้เวลาเหมือนแบบละลายคนดูนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เราต้องตั้งใจเล่นให้เต็มที่นะเจมอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็พยายามจับมือกันให้คนแบบ เชื่อในความรักของเราให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้หลายคนก็ยกว่าพี่แอนให้เป็นแบบว่าเป็นไอดอลของสาวที่แบบว่ารุ่นใหญ่นิดนึงที่แบบว่าหลายคนว่าอยากมีแฟนเด็กบ้างรู้สึกไงบ้าง
สาวรุ่นใหญ่ หวังแบบอยากมีแฟนเด็ก
มันดีมากค่ะนี่ขนาดแอนมีปลอมๆนะ
อ่า ช่วยรีวิวหน่อยครับว่าการมีแฟนเด็กเนี่ยมันแบบ
เออ
มัน work ไหมหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งเนี่ย กลิ่นเด็กกับกลิ่นผู้ใหญ่ไม่เหมือนกันนะคะ
เฮ้ ย
อ่า
กิน
กินเด็กมันจะยังไงกินเด็กมันจะยังไง
เด็กเป็นยังไงคะ เออ กินเด็กเป็นยังไงคะ
มันอธิบายไม่ได้อ่ะมันบางกว่ามันบางกว่าอะไรเงี้ย
มันบางกว่า
มันบางกว่าคือกอด
กลิ่นเราใช้แบบว่าคำว่าบางกว่า
เออ
เด็กกอดผู้ใหญ่จะมีความอบอุ่นหนาแน่นแต่กอดเด็กมันจะมีพลังงานของความแบบเบาสบายอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เอออ่ะข้อสองข้อสองเองข้อสอง
อันนี้อันที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้หนึ่งก็มีแล้วมีอันที่สองไหมครับมีอันที่สองไหม
อันที่สองก็คือความสดใสของเขา
เออ
ความสดใสของเขามันก็จะเป็น มันเหมือนแบบเป็นแสงสว่างให้เราอะ
มีความกระชุ่มกระชวย
มีความกระชุ่มกระชวยเหมือนตื่นเช้ามาแล้วแบบสดชื่นเพราะว่าเด็กๆเขาจะไม่ค่อยมีอะไรหนักๆมาให้เรา ก็เลยเป็นข้อดีแต่อย่าหาสาระนะ
เออ
ไม่มี มี ข้อ3เด็กรุ่นใหม่เราต้องคบไว้เพราะเราอยู่ในยุคแบบ 90 มาก่อนใช่ป่ะแล้วตอนนี้มันเป็นยุคที่แบบโลกออนไลน์โลกอะไรมันใหญ่โตมากถ้าไม่มีเด็กมาคบด้วยเราจะตามโลกไม่ทันเพราะฉะนั้นเราควรมีแฟนเด็กเขาจะได้ลากเราไปกับโลกใหม่นี้ด้วย
อา
รู้สึกไงที่บทบาทเราทำให้แบบว่าสาวใหญ่มีความหวังคะ
แอนเชื่อว่าความรักมันไม่มีขอบอะแต่ก่อนเราคงกลัวไปเองอะว่าอะไรแบบนี้ไม่ได้แบบนั้นไม่ได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารักกันเราไม่หลอกกันเราจริงใจต่อกันนะรักทุกชนิดมันเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะต่างเพศต่างวัยอะไรอย่างเงี้ยแอนเชื่ออย่างนั้นนะพอลงมาเล่นแล้วเราศึกษาตัวละครไปอะแอนก็เพิ่งค้นพบเหมือนกันว่า channel นี้มันเกิดขึ้นได้ในชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เห็นในเรื่องมีฉาก love scene ด้วยเจมส์เป็นไงเกร็งไหมคะฉาก
เดี๋ยวแล้วหลัง
love scene
จากนี้จะ love scene เหรอคะจะมี love scene
ใช่ครับผม
ยังไงบ้างฉาก love scene เกร็งไหม
love scene คือในช่วงแรกๆครับ love scene มันก็มีบ้างแต่ว่าพอเราเล่นไปเล่นมาตั้งแต่ ไม่ว่าจะเป็นในละครหรือว่าตอนถ่ายทำเองคือมันก็แบบ
มันก็เลยเถิดอะ
เยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เลยเถิดไปเรื่อยๆด้วยสำหรับ
อา
love scene ในเรื่องนี้
คือหลังจากนี้ก็จะมีเลยเถิดไปอีกเหรอคะ
หลังจากนี้มีเลยเถิดเยอะกว่าตอนที่เราได้ดูในละครก่อนหน้านี้อีกนะครับ
อา
พี่แอนคุ้มไหมคะ
<laughs> พี่แอน
เอาเรียกว่าทั้งคุ้มและฉ่ำ เป็นยังไงบ้างคะ
อยากลากกลับบ้านทุกวันเลยอะ
เออ
เป็นยังไงเป็นไงนะเป็นไงบ้างเวลาประกบกับพระเอกเด็กอย่างนี้หลายคนอิจฉาเรา
ก็ดีนะ มันก็แบบที่บอกมันแบบสนุกดีอะค่ะ อย่างที่บอกว่าแต่ถ้านานๆก็จะแบบก็เหมือนแมงวันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าเออแบบ
อาๆ
วนเวียนหาเราทำให้เรารำคาญบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
อันนี้เขาพูดถึงไอพูดถึงไอ
ไอ้พูดถึงไอพูดถึงไอ
พูดถึงไอ
เออ
ถ้าเกิด
มันคือมันเป็นหน้าที่ของเด็กอยู่แล้วครับ ที่จำเป็นที่จะต้องไปวนเวียนให้เขาอยู่ในสายตาตลอด
อา
คือเขาจะมาเหมือนแบบอยู่รอบตัวเรา
สาวๆหลายคนอิจฉาพี่แอนรู้สึกไงบ้างคะ
อะไรนะคะ
สาวๆหลายคนอิจฉาพี่แอน
เขาอิจฉาแอนเหรอไม่มีใครอิจฉาเจมส์บ้างเลยเหรอ
<laughs>
ตัวล้อ
<laughs> มีแหละเยอะแยะ
ก็ดีค่ะก็ดีเพราะว่า
ครับ
ทุกคนก็เหมือนแบบมันได้ใช่ไหมอะไรเงี้ยแม้กระทั่งเจมส์เองเขายังมาถามเราส่วนตัวว่าพี่แอนว่ารักแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ไหม
อ่า
ใช่ไหมคะเหมือนเขาถามจริงๆอะค่ะเขาก็อยากรู้เราก็เออว่ะไม่เคยคิดหาคำตอบแต่พอเขาถามเราก็ตอบในแบบที่เรารู้สึก
ใช่ครับ
ค่ะ
ว่ามันเกิดได้อะไรเงี้ย
เจมส์เก่งไหมคะ love scene รุ่นใหญ่เก่งไหมคะ
เกรงมากครับคือตั้งแต่เล่นละครก็เกรงแล้วแต่ว่าพอเป็น love scene ก็เกรงหนักพอสมควร
ต้องไปขอพี่เอไหมคะ
ครับ
ต้องไปขอพี่เอไหม
เคยไปวิ่งกันสองคน
อืม
แล้วโป๊ะแตก
ยังไง ยังไง
อันนี้งานเผาเหรอ
ให้เจมส์เล่าเนี่ย
งานเผา ไม่ พี่แอนเล่าครับ
ไปวิ่งกันสองคนริมหาดว่าจะไปแบบโรแมนติกกันซะหน่อยเจอคุณเอวิ่งมาพอดี
อา
เจอก็คือแบบ นั่นคือครั้งแรกที่เขาได้เจอกันเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร
ใช่ครับ คือนั่นเป็นครั้งแรกที่ผมได้เจอมีโอกาสเจอพี่เอ
คือแค่นั้นเลยใช่เขาก็รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ต้องขออนุญาตนางรู้อยู่แล้วว่ามาทำงาน
อ๋อ
แต่ว่าน่ารักดีค่ะเจมส์เขาเป็นเด็กแบบตั้งใจทำงานอะไรเงี้ยแล้วก็ เขาไม่แบบไม่เคอะเขินกับที่จะมาเล่นกับผู้ใหญ่อย่างเราอะไรอย่างเงี้ย
โอเคอ่ะฝากติดตามครับฝากติดตามละครนะ
นะอ่ะฝากแล้วกันฝากละครค่ะ กำลังเข้มข้นเรื่อยๆแล้ว
ใช่ครับผมฝากติดตามละครกระดาษรักด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าผ่านพ้นช่วงตรงกลางมาแล้ว แต่ว่าผมว่าความน่ารักอ่ะมันอยู่ในช่วงนี้แหละ ทั้งความรักความเศร้าหรือว่าความสุขผมว่ามันปนเปื้ออยู่ ในช่วงระยะเวลาที่กำลังจะต่อกำลังจะก่อตัวมาเป็นความรัก เราต้องมาดูว่าสรุปสุดท้ายแล้ว ยอมรับในความรักครั้งนี้ได้ไหมสำหรับตัวพี่กะหลัด
ค่ะ
ก็เลยเหรอครับฝากเลยฮะ
พี่แอนนะคะพี่คะฝากนิดนึงค่ะ
แอนนะคะก็ คือมันเหลืออีก2 อาทิตย์ก็จะจบแล้วอะค่ะก็มันกำลังจะม้วนตัวแล้วแอนว่าทุกคนจะต้องมีความสุขมากๆกับตอนที่เหลือของกะหลัดรักค่ะก็อยากให้ดูกันเยอะๆค่ะ
โอเคได้ค่ะที่สวัสดีนะคะสวัสดีนิดนึงค่ะ